โอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง EarthZah ST นะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Bleach Brave Souls กันเหมือนเคยนะครับก็คลิปนี้นะก็จะ ลงหอคอยต่อนะครับเป็นชั้นที่ 21 นะครับถึงชั้นที่ 25 นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าเป็นยังไงนะครับชั้นที่ 21 ก็มีเรื่องของการติดพิษต้องระวังเนาะน่าจะมีบ่อพิษนะครับแล้วก็ ถ้าโจมตีสี แดงเนี่ยไร้ผลนะครับ ก็ต้องมาดูตรงนี้เนาะเราต้องใช้เป็นสีน้ำเงินนะครับแล้วก็คุณสมบัติผู้สังหาร 5 เท่านะครับแล้วก็ถ้าเป็นสังกัดมนุษย์เนี่ยเราได้ 2 เท่านะครับ ก็ศัตรูจะเป็นควินซี่กับแซนลิสเตอร์นะครับ เราจะใช้เป็นสีฟ้าเนาะ ตอนนี้ผมคัดกรองมาแล้วนะครับ ผู้สังหารแล้วก็ เจ้าตัวนี้ส่วนสังกัดผมไม่มีนะมนุษย์นะครับ ก็เลือกใช้ได้นะครับจะมีอยู่3ตัวให้ใช้นะ ผมใช้เป็น นี่ละกันเนาะ ตัวตึง นะครับ เฮ้ย เดี๋ยวเปลี่ยนอุปกรณ์นะครับว่าตัวนี้มันตัวตีปกตินะครับ ตัวตีปกตินะครับ ก็ใส่ หมาทองดาวแดงได้นะถ้าเกิดใครทำการไอ้นี่แล้วเนาะ ต่อไปเป็นกระต่าย กระต่ายทองนะครับ แล้วก็ เป็นกระต่ายธรรมดาก็ได้นะครับ30 30โอเคประมาณนี้นะครับแล้วก็ ลิงก์จะเป็นโจมตีปกติแล้วกัน โอเค แค่นี้น่าจะผ่านชิวๆนะครับ ตีปกติเนาะ ตรงนี้จะยากหน่อยนะเพราะว่า killer มันไม่ตรงเนาะ เพราะ มันไม่ใช่สังหารควินซี่ไง มันเป็นสังหารสแตนลิสเตอร์นะครับ โอ้หลบไม่ทัน แรงนะฉันเนี่ยโอ้มันตีแรงมาก อุ้ยเกือบโดนนะ ดีนะเห็นก่อน โอเค อันตีใส่เลย เรียบร้อยนะครับ 5ชั้นสุดท้ายจะตึงๆหน่อย แต่ถ้าเกิดเรามีตัวก็จะสบายนะครับ ต่อไปนะครับชั้น22นะครับ ก็ มีแช่แข็งนะครับ มีบ่อแช่แข็งแล้วก็โจมตีสีแดงใช้ไม่ได้นะครับ คุณสมบัติผู้สังหารนะครับคูณ3แล้วก็อยู่สังกัดยมทูตได้2เราจะใช้สีแดงตัวละครสีแดงแต่ว่าถ้าโจมตีสีน้ำเงินนะครับ สังหารไร้สังกัด สีแดงนะครับสังหารไร้สังกัด แล้วก็ ถ้าโจมตีสีน้ำเงิน อยู่ยมทูตใช่ไหมยมทูตป่ะยมทูต3ตัว4ตัว5ตัว4ตัวละครที่เล่นได้ จะมี ประมาณนี้ ก็ ใช้ตัวนี้แล้วกันเนาะเพราะว่าตัวนี้อัพมาค่อนข้างจะดี อัพเยอะแล้วด้วย ตัวนี้สาย skill ใช่ไหม skill ป่ะ สายตีปกติด้วยนะ สีแดงเราไม่มีหมานะครับ สีแดงโจมตีปกติ ประมาณนี้ ตัวนี้มีบูธอะไรบ้าง ตัวนี้น่าจะเป็น ตัวเก่าแล้วนะบูธอะไรไม่ค่อยแรงแล้ว โอเคนะครับประมาณนี้
行きますよ。どうですか？負けませんよ。どうですか？どうですか？
โอเค จะใช้โจมตีปกติเป็นหลักเนาะแล้วก็จะใช้ skill ดันศัตรูให้มันแบบไปห่าง เหมือนมันจะมีกาดได้ป่ะพวกนี้
負けませんよ。どうですか？
โอ้เมื่อกี้เราโดนนะโดนเหมือนกัน โอเคประตูนะครับ โอเคนะครับศัตรูไม่ทันได้ใช้อันติเนาะตายก่อน <laughs> มี skill ที่ช่วยดันเนาะพอแบบมันเข้ามาก็ยิงยิงปกติเนาะ ง่ายขึ้น ชั้น 23 นะครับต่อมาก็จะมีระวังแผลฉกรรจ์ คือแผลฉกรรจ์ตัวร้ายนะครับ แล้วก็ระวังความต้านทานสถานะผิดปกติทั้งหมด ต้านทาน ด้วยคุณสมบัติผู้สังหารนะครับ5แล้วก็ สังกัดเอสปาด้าได้2นะครับ จะใช้สีม่วงที่เป็นสังกัดยมทูตกับหน่วยศูนย์ สีม่วงสังกัดสังหารยมทูตกับหน่วยศูนย์ โอ้มีหลายตัวอยู่นะครับ มีสังกัดเอสปาด้าไหม เอสปาด้าแล้วก็ต้องดูนะว่า มี2ตัวละครที่ได้ครบแต่ว่าในเรื่องของ damage น่าเป็นห่วงนะครับก็เลย ใช้ตัวพวกนี้ดีกว่าเนาะตัว อิจิโกะอะไรอย่างนี้นะฮะหรือว่าจะใช้ อิจิโกะน่าจะเล่นง่ายกว่าเอาอิจิโกะแล้วกัน อิจิโกะ สีม่วงเรามีไหม เราดูซิว่าสีม่วงเรามี เฮ้ยไม่มีว่ะ โอเคนะครับไปลุยกันเราได้แค่ไอ้นี่นะคูณ5รอดไหมจะรอดไหม เราจะรอดไหมทุกคน อุ้ยอุ้ยรอดว่ะรอดรอด โอ้โหจะรอดอยู่แล้ว ลำบากด่านสุดท้ายแล้ว ลำบากด่านสุดท้ายแล้วคราวนี้ ไปเกิดไม่มีแล้ว อุ้ยไม่โดนไม่โดนไม่โดน โอเค รอดแบบบุดหวิดนะ จังหวะสุดท้ายเราไม่โดนนี่ไงติเราหลบได้ เกือบ <laughs> เกือบแตกนะครับ <laughs> แล้วครับก็ต่อมาเป็น ด่านที่24นะครับชั้น24ก็จะมีแช่แข็งมีอ่อนแรงนะครับ คุณสมบัติผู้สังหารคูณ5นะครับแล้วก็อยู่ยมทูตได้คูณ2ใช้สีเขียวนะครับ สังหารไร้สังกัดนะ แล้วก็อยู่ยมทูตนะครับ นะครับก็จะมีประมาณนี้สำหรับของผมเนาะก็ ใช้เป็นนี่เนาะ ไปอะจำชื่อไม่ได้แหละ ตัวนี้ใส่ skill นะครับก็ใส่ประมาณนี้ สีเขียว นี่ใช้นี้ ลุยนะครับ อันนี้น่าจะง่ายอยู่นะครับ ไม่น่ายากนะ แช่แข็ง
逃がさないよ。逃げてんの？遅い。逃がさないよ。遅い。逃げてんの？遅い。逃がさないよ。遅い。
มีบ่อแสดงว่าบ่อสองบ่ออ่อนแรงปะ อุ้ยมีสองบ่อเลย
逃がさないよ。逃げてんの？遅い。遅い。
逃がさないよ。見えたよ。逃がさないよ。
รอรี skill ก่อน
遅い。
อ๋อ
逃がさへんよ。見えたよ。
อุ้ยโดน เราติดสถานะ มาซุยฟง skill 2 ulti แตกปะไม่แตก skill 1อีกที โอเคนะครับ
これで終わりだ。
ประมาณครับเป็นชั้น 25 เนาะนะครับชั้นสุดท้ายแล้วนะครับ ก็จะมี ศัตรูนะครับที่หลบหลีกได้หลายตัวนะครับแล้วก็เพิ่มคุณสมบัติผู้ต้องหา 10 เท่า นะครับถ้าเกิดอยู่ในสังกัดเนี่ยจะได้ 3 เท่านะครับก็เราจะใช้เป็นไอ้นี่นะ ฮอลโลนะครับไว้อิจิโกะนั่นเองเนาะก็ ใช้สีเหลืองนะครับ แล้วก็อันนี้จะมีผู้สังหารเป็นยมทูตเนาะแต่ว่าถ้าเกิดเป็นสังหารฮอลโลก็ จะสบายกว่านี้นะครับ ส่วน ของประมาณนี้เนาะก็ ผมใส่น้ำหอมนะครับลิงก์เป็นบล็อกฮอลโลด้วยนะครับเพราะว่าฮอลโลมันหลบหลีกได้ไง นะครับประมาณนี้ น่าจะเล่นง่ายขึ้นด้วยเพราะว่า damage ของ ไวจิโกะ แล้วตัวไว้มันก็โหดนะ ไง damage แรงไหม damage มันแรงอยู่แล้วเนาะ แค่ใส่บล็อกไปครับผม ใครมีสร้อยก็ไปรีได้นะสำหรับใครที่ไม่ได้ใส่ไว้เนาะถ้าเกิดใส่เป็นบล็อก ฮอลโลก็จะเล่นง่ายแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปใส่คืนก็ได้ กิจกรรมมันมีแจกกันนั่นอยู่แล้วนะครับ สร้อยรี เอฟเฟกต์ของน้ำหอมนะ ก็จะ สบายแบบนี้ครับผม พอมันมาถึงเราก็จะ ultimate ใส่แตกไหมแตก เรียบร้อยนะครับ all state clear นะครับเรียบร้อยสำหรับ ลงหอคอยนะครับ25ชั้นนะครับสำหรับ ระดับของยากนะครับ เลือกเป็นห้องของภูเขาน้ำแข็ง แห่งความเพียรก็จะเป็นเขาเรียกไงเป็นห้องที่ มีความยากที่ยากที่สุดในระดับยากแล้วนะครับตรงนี้เนาะก็ตัวที่เราได้เนี่ยมันก็จะเป็นมันจะออกตัวละคร ใหม่ใหม่ที่สุดแล้วนะครับผม ในทั้งหมด4ห้องนี้นะ ก็ใครที่ยังไม่ได้ลง ชั้นไหนไปดูคลิปได้เนาะนะครับทำไว้ทุกชั้นแหละนะครับ ประมาณนี้นะครับหวังว่าเพื่อนๆก็จะสนุกแล้วก็เพลินๆนะครับอาจจะได้อาจจะมีตัวละครที่ใช้เหมือนผมด้วยก็ได้นะครับประมาณนี้นะฝากกดไลค์กดติดตามเป็นแรงใจกันด้วยนะครับตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ